สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม วันนี้มีกล้วยไม้ที่ทนแดดนะครับผมไม้ป่าจากเมืองไทยนะครับผมจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมทนแดด ดอกหอมเลี้ยงง่ายนะครับผมและเป็นไม้ใหญ่และกำลังแทงช่อดอก ดูช่อดอกครับผมใหญ่ยักษ์อลังการ เนี่ยครับผมอันนี้ขนาด 1 กิโลนะครับผมเป็นไม้ใหญ่และมีช่อดอกหมดเลย ไม้ทนแดดดอกหอมนะครับผมกุหลาบกระเป๋าเปิดชมพู มีช่อดอกเต็มเลย โอ้ยหนักมากกำนี้ประมาณ 2 กิโลกว่าครับเนี่ยผม 1 กิโลครับผม 1 กิโล1กิโลได้เยอะไหม1กิโลได้ประมาณนี้เลย 1 กิโลนะครับ 1 กิโลอันนี้ขนาดกำละ1กิโลได้เยอะครับ คุ้มมาก ผมให้ไปทีหลังละกิโลกว่าเลย 1กิโล600 บาทส่งฟรีนะครับผมโปรโมชั่น 2 กิโลนะครับผมโปรโมชั่น 2 กิโล แบบนี้ 1 กิโลนะครับผมคือได้เยอะมากได้กิ่งสวยหมดเลย โปรโมชั่น 2 กิโล1,000 5 กิโล 5 กิโล 2,000 บาทส่งฟรี 10 กิโล 3,800 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม เข้ามาทั้งหมด 50 กิโลครับผมเหลือแค่ประมาณ 10 กว่ากิโลนี้ ใครสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราที่เบอร์ 0959418988 เอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิดนะครับผมดอกสวยอลังการทนแดดดอกหอมเลี้ยงง่าย ปลูกยังไงก็ไม่ตายครับผมปลูกยังไงก็รอด กรุงเทพและเขตปริมณฑลปลูกออกดอกนะ เอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิดกำลังแทงช่อดอกดูช่อดอกได้เลย นะครับผมช่อดอกอลังการมาก คุ้มมากครับผมนี่คือ 1 กิโลนะ 600 บาทส่งฟรีนะครับผมงานไม้ป่าไทย ดอกหอมทนแดดเลี้ยงง่าย ใครสนใจ 1 กิโล600 บาท 2 กิโล 1,000 ส่งฟรีพิเศษ 5 กิโล 2,000 บาทส่งฟรี 10 กิโลใครรับไปเลย เพียง 3,800 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มโทรมาหาเราที่เบอร์ 0959418988 ครับ สวัสดีครับ